สวัสดีครับ มาพบกับ Mazda CX-5 นะครับ 2.0 SP นะฮะปี 2018 คันนี้ราคาเราขายเงินสดเท่านั้นนะ 498,000 บาทครับ เป็นรถบ้านฝากขายนะครับ รถสวยมาเรียบป้ายแดงเลยครับ ไม่มีชนนะ ประวัติสวิตเข้าศูนย์ตลอด ตัวรถเป็นสีขาวนะครับบริบางเดิมครับ รถสภาพพร้อมใช้งานและสีสันก็สวยงามรอบคันนะฮะไร้ตำหนินะครับ สวยๆเลยครับ รถพร้อมใช้เล่มก็พร้อมโอนนะครับ ภายในก็สวยๆครับเบาะหนังพวงมาลัย Multifunction วิทยุจอมีกล้องมองถอยหลัง ปุ่ม Push Start Cruise Control Airbag ABS นะครับเบาะก็สภาพสวยแล้วฮะไม่มีขาดไม่มีแตก กล้องมองถอยหลังนะครับ ปุ่ม Push Start กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับ ฝาท้ายก็เป็นระบบเปิดปิดไฟฟ้านะครับ สภาพสวยและใหม่กริบ ท้ายก็กว้างขวางฮะขนข้าวขนของสะดวกสบายเบาะพับได้นะครับ เครื่องเกียร์ก็ปกติเลยครับ สนใจดูรถได้ที่เขตดอนเมืองครับซอยโกสุมรวมใจกรุงเทพครับผม